ถามหน่อยครับไอ้ที่คุณทรงเจ้าเนี่ยทรงมากี่ปีฮะทรงนานไหม
หนุ่มๆอ่ะ
หนุ่มๆเลย
เดี๋ยวแล้วเรารู้ได้ไงว่าเรามีองค์เรารู้ได้ไงใครบอกเรา
เออ ใครบอกคุณ
มัน ก็ก่อนที่แม่จะตายสั่งเสียเอาไว้แล้วเขาก็จะ เลือกดูเขาจะเล่น ทางอีสานบ้านผมเนี่ยเขาจะเล่นแม่มด
ครับ อืม
ภาษาเขมรเรียกว่าลิงแม่มด
หึ
เล่นแม่ผีฟ้าไงเพื่อเข้าดูว่าร่างไหนใครจะเป็นผู้รับองค์นั้นต่อ
โอ้ รับองค์ต่อได้
ลูกหลานมีหลายคน
อ๋อต้องมียานสื่อกัน
แต่เขาจะเลือกคนที่หน้าตาแปลกๆหน้าตาเหมือนสัตว์ประหลาดอย่างเงี้ยแบบมาเข้าร่างใช่ไหมฮะ
อะ จะหน้าตาดีหน่อย
ก็ใช่แต่หน้าตาอย่างนี้เขาจะไปทำมาหากินอะไรครับ
ค่อนข้างที่จะเหมาะสมที่จะเป็นเทพได้
อืมเทพต้องหน้าตาอย่างนี้ฮะ
อืมก็จะ
จะหล่อมาในแบบอะไรไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เทพก็ต้องหน้าแบบผุดผ่องผ่องใสหน้า
เวลาเทพเขามาลงคุณเนี่ยเทพเขาเดินมาแล้วก็เหาะเหินเดินอากาศมาเขามาอุ้ยอาการออกอีกแล้ว
อ้าว อีกแล้ว
คุณอะไรกับผมผมถามคุณคุณจะมาขึ้นอะไรกับผมอ่ะ
คุณไป เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไม่ใช่คือองค์เขาจะลงไงองค์เขาจะลงมาเขามีองค์ลงมาครับ
เออ อ๋อองค์จะลง อืมเหมือนคุณเหมือนคุณจะเล่นอะไรกับผมสักอย่าง
อ่า โอ้โห
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวที่ช่อง RightComedy ของเราเท่านั้น กดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ